ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ທັກທາຍສະບາຍດີ ยามประมาณบ่ายโมงกว่าๆ 2 โมงพี่น้อง ทักทายสบายดีพี่น้อง FC ทุกคนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DREAM สาวลาว18 พี่น้อง มื้อนี้นะ หลังจากที่บ่ได้ไปออกนาหลายมื้อ เนื่องจากว่ามีพี่น้องเสียชีวิตเนาะ ແລ້ວກະມື້ນີ້ແມ່ເຫຼືອງໄປຊື້ຜຸຍມາ ວ່າຊິໄປຫວ່ານຜຸຍນາຫວ່ານທີ່ວ່າມັນນາຫຼຸບເດ້ພີ່ນ້ອງ ເຮົາຕ້ອງໄປຫວ່ານໜ້ານີ້ເນາະ ໜ້າຝົນບໍ່ຕົກເນາະພີ່ນ້ອງ. ແດດແດດ ແຕ່ວ່າຄຶ້ມໆນີ້ເນາະ ຄືຝົນຊິຕົກ ຊິໄປກັບແມ່ເຫຼືອງ ໄປຫາອັນຫວ່ານຜຸຍ ແລ້ວຫາກິນຕຳอยู่เถียงนาน้อยเนาะ <laughs> ຄິດຮອດຖຽງນາ ໄປອັບເດດເຂົ້າໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງກ່ອນ. ແດດແດດພີ່ນ້ອງເອີຍ ແດດແຮງຢູ່ຕອນນີ້ນະ ແດດແຮງໆເນາະ. ໄປເບິ່ງໄປຊົມນຳກັນເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ກະພໍ່ໃຫຍ່ບວງຍັງຫຼາຍເດ.
ໜ້າມາຈວນທີ່ຍັງ
ໂອ້ ຍັງໜ້ອຍດຽວໜຶ່ງ ກະເຫຼືອນີ້ນະ.
ໜ້າຫວ່ານ ອູ້ ຫຍ້າ
ເຂົາເຈົ້າຕັດ
ຕັດແລ້ວອະ
ຕັດເລີຍເດ້
ເຂົາເຈົ້າຕັດແລ້ວພີ່ນ້ອງ
ເຈົ້າຕັດໜ້າຫວ່ານແຫຼະ ຕັດແລ້ວກໍປົງໃໝ່ ຂອງເຮົາແລ້ວທັນໄດ້ຕັດ.
ເอ๊ະ
ໂອ້ຍ ຄອຍນຶກວ່າ
ມັນມີນ້ຳມັນແທ້ນີ້
ຢູ່ບໍ່ມີ.
ນ້ຳມັນ
ມີຢູ່ບໍ່ນ້ຳມັນນະ?
ມີນ້ຳມັນຢູ່ ນ້ຳມັນມີຢູ່ ອັນນີ້ 10 ພັນ.
ອ້າວ ກິນລະ ໄອ້ທ່ານລະ ອັນນັ້ນ ມັນທ່ານລະຄືນຊ້ຳໜ້າຫວ່ານ.
ໂອ້ຍ ສີໄດ້ກ່ອນ
ສີຫຍັງ
ໃຊ່ໄໝ? ເອົາສີເຫຼືອງ ເອີ ສີຫ່ວງຂາວແມ່ນບໍ່?
ດຽວຫາແກງໜໍ່ໄມ້ມາເດັ່ນ.
ຫາກິນແລ້ວ ຫ້ອງຂາວແລ້ວ ນ້ອງນີ້ສີດຳ ສີເຫຼືອງ
ມາແດະຄັກແດະແນ່
ອັນທ້ອງວ່າ ມັນວ່າຮອດປານເຮົາບໍ່ໝັ້ນໃຈໜ້ອຍ ຍຸມາ ໄປເປັນ
ແກງ
ພີ່ນ້ອງ ໄປບອກນາໄກກະລົດມັນໄປບໍ່ຮອດກະໄດ້ຫາບນະພີ່ນ້ອງເນາະ ຫາບໄປ ເອົາມາເບິດລະ 5 ໂລກໍພໍແຫຼະ ເບິ່ງ 10 ໂລນີ້ແມ່ ມັນໜັກຈົມ
ບໍ່ໄຫວແລ້ວ ເມື່ອຍ.
ຖ່ວງດີໄວ້ ແອວແຂງເຊັດແອວອ່ອນໆກ່ອນ.
ໄປແມ່
ແອວອ່ອນໆນະ ຫາມາຊົມ ບໍ່ໝັ້ນໃຈ.
ເກີບນັ້ນແຮງມື່ນແລ້ວ.
ຮະ?
ເກີບນະແຮງມື່ນວ່າ.
ເກີບມື່ນ ບໍ່ຢາກໃຫ້ສົ້ງປຽກ. <laughs> ວ້າຍ ບໍ່ຢາກໃຫ້ສົ້ງປຽກ ແຮງປຽກຊ້ຳພີ່ນ້ອງ. ເກືອບ
ສອງສາມເທື່ອແລ້ວ.
ພີ່ນ້ອງ ຂະນະນີ້ເຮົາກະເນາະ ຮອງນ້ຳຈົນບົກພີ່ນ້ອງ ໃສ່ຮອດໜ້າເນາະ ນ້ຳຈົນບົກ ເຈ້ຍ ນະ ອູ້ ເຂົາເຫຼືອງເລີຍແມ່ ເຂົາບໍ່ຄຸ້ມ.
ໂຍນໝົດປຸຍນັ້ນກະເຫຼືອງ.
ແຕ່ວ່າໂອກາດເນີ້ຍ
ຈືດປຸຍນັ້ນກະເປັນໄຟແລ້ວບາດ.
ເຫຼືອງແດງ ແດງໃຫ້ເຂົາ.
ຈົນໄໝ້ແລ້ວອັນນີ້ນະ ໂອ້ຍ ຫ່ຽວຈົນຊິຕາຍແລ້ວເດ້.
ຂະໜາດເຂົາຍັງຊິຕາຍ ກິນບາງຢ່າງ
ຕາຍແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເຂົ້ານະ ພີ່ນ້ອງ ຊິຕາຍແລ້ວ ຊິຕາຍແລ້ວ ຊິຕາຍແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຊິຕາຍແລ້ວ. ປ້າ ຜືຂຶ້ນແລ້ວເນາະ ໜ້າຫວ່ານນະ ຫວ່ານປຸຍສາພໍດີມາໂລກມັນແລ້ວບັດ.
พี่น้องตอนนี้เขาก็มาวัดน้ำทีหอยแม่จะสิไหวหน้าเลยเอาปรุงด้วยนะ เฮ้ย
ปองแล้ว
สอง
นั่นก็เอาไปวาง
ถึงสักทีนะครับพี่น้อง <laughs> นี่มาแดดกระดอนเลยพี่น้อง พี่น้องขณะนี้เขาก็มาหอดน้ำทีหอยอ่ะป้าดลมเย็นๆพี่น้องนะ เย็นๆเห็นไหม ว้ายมาหอดหน้าแล้วพี่แห้งพี่น้องลมพัดวีวี ต่ำมาหมาเลยพี่น้อง จนอืดจนไข่
โอ้โหตายมันละ
เดี๋ยวไล่กว่าเก่านะพี่น้องตอนนั้นแหลกขึ้นน้อยเดียวก็
ว่ามันอืดได้นี่
วันนี้นะเต็มจานพี่น้องเอ้ย กินว่าจิว่ากับมีเรื่องสองคนมาดูไหม
อ้าว
พี่น้อง มาเด้อไม่กินตำมาม่าตอนซื้อมาคือได้น้อยเดียววันมาหอนหน้าหลายๆอ่ะแม่ให้จัดชิมก่อน มาเด้อพี่น้องเด้อ
อันเนี้ย
กินน้ำมีเรื่องเด้อ เสียอยู่บ่แม่ เสียอยู่มีเรื่องคนเนาะพี่น้อง ตำมาม่าเด้อ นี่พี่น้อง
เฮ้ย
มาเด้อมาเด้อ ฮอทดอก กินก่อนอย่างไปวานพูไว้เนาะ
ไปรู้แล้วว่าจังหนักยังหรือเปล่า
<laughs> จ้ะหนาหมดเลยจ้ะ ว่าชิมาวานหน้ารู้ไปเลย พี่น้องปันทองซื้อมาหายตอนแรกๆนะคือว่าน้อยเดียววัดมาหอนหน้าพี่ไม่ได้ไล่ใช่ไหม
มันใคร
<laughs> สิกินเนื้อจิ๋วพี่น้องตำกับมาหมามาเด้อพี่น้องเด้อ เติมพลังก่อนจะไปวานพุ้ย มีเรื่องว่ามีแต่วานพุ้ยวานพุ้ยจากหนามมีหรือเปล่า
เดี๋ยวมันกว่าหน้าหวานบ่อยขืนมันเฮ็ดเครื่องแต่ง
มันแดดเถอะพี่น้องฝากพ้นมาทางนี้เลยจ้ะ ตำมาม่าเลยพี่น้องก็จะเอิ่น ตำมีไว้ไหวแบบเดียว ไปกินหมักเรียนผิวดูดีพี่น้อง กินมะเขือเทศแล้วผิวดูดีป่ะ ดิม กินบ่ได้ป่ะ เจ้ามันเป็นรสชาติแบบไร แต่ด้วยความมักเนาะพี่น้อง บรรยากาศขวดดีเลยพี่น้อง มาเก็บกันนอนได้ไหม
เหลืออยู่บ่น้ำน่ะนั่นลูก เหลืออยู่บ่ เอามาส่งแต่
อยู่ว่าได้หาเมื่อเก่า
หามือก็ถือว่าก็ ดูมัน
ไปได้พี่น้องวันนี้แป้งล่างเลย ไป ไปวันคุยน่ะ วันคุยนะวัน ผู้จงนะท่านที่อ้างบางอย่าง
เล็กนมมาแค่สูงนี่ยังนมมา
โยนเบา
โอ้
เบาพี่น้อง
หน้ารู้มันสิย่างอยู่บ่น้ำนะ
นี่เป็นแถวแล้วกัน
ลองเบิ่ง มันบ่ย่างก็เดียว
มันอยากหาเมื่อกี้ห้าสิบห้าก็ หาไปหามา หยุดหาให้
ย่างอยู่ดอกเด่น
พอดีเลย
เสีย
พอดีว่า
เสีย เออย่างอยู่
โย
หวานเลย
หาเมื่อหามาสิวะ มันสิวันปุ้ยกันนะพี่น้องเด้อ 5 วัน ต้นให้ ปุ้ยห้าวนะพี่น้องปุ้ยตากระต่ายเด็ก ตัวใส่เสื้อนะ
มื้อปีนี้บ่อยทีบันไดได้ฮะ
อันเด็กพี่น้อง ปุ้ยเล็งบ่แม่เล็งให้มันขึ้น จากน้ำปุ้ยขาว ตอนแรกเขาก็ตักก่อนนะ สอบ800 บาทเลยพี่น้องพุ้ย4600น่ะ นี่พี่น้องถามเมื่อก่อนน่ะใส่4688นะแม่ใส่แถวนู่นไอ้4600อุ้ย
ไปแล้ว
อันนี้บอลดีมสามงานอยู่เลย
โอ้ยบางๆได้พูดเรื่องเลย สายมันขึ้น มันบ่ทันละขึ้น ยางลงรถ
ขึ้น จงขึ้น เจ้าก็บอกว่าจงขึ้นไง
เออ ลกนี่ลกเดี๋ยวว่าเลยสิมาลกพื้นได้บัด มันลกสำบาย
จักพื้นหรืออิหยังสิขึ้นก่อน ผู้พื้นร้ายแห่งเนี่ย ขนาดลกเทื่อหนึ่งเลยนะ เมื่อวาน
จักสิพอหรือบ่ให้งาน พอดีใส่น้ำ เกี่ยวทั้งหญ้าเกี่ยวทั้งอันนี้แหละ
ขนาดลกไปหลอดหนึ่งเลยนะแม่ อย่างนี้เหรอ ส่งเจ้าของกับพี่ไปกินกบ
เห็นเมืองห่างนะกว่า เออ
ไปไลฟ์งานไว้ใส่หน่อยงานหน่อยวะ
อืม
มาใส่
ใส่หลายงามหลาย ใส่หน่อยงามหลาย นี่เพีย
เปลือกห้อย
เหยียบเปลือกห้อยแหละนะ
แต่ไลฟ์งานไลฟ์ใส่หน่อยงานหน่อย บ่ใส่ก็บ่งามตัว ที่มันน้ำมาก น้ำฝน
น้ำมามันก็ท่วมพี่น้องเอ้ยยามัน บ่ตายดอกมันใหญ่แล้ว
ใหญ่ก็ตายคือกันแล้ว
โอ้ยบ่ตายครับมันใหญ่น่ะ คำห้าห้ากระดำน่ะมันขาวมันทันละติดมันตาย
เดี๋ยวนี้บ่มีปานใดเลย ขนาดโลกแล้วยังหลาย มีเรื่องจัดการเองแหละพี่น้อง ดิมวานแถวแคมๆน่ะ มีเรื่องวะให้แม่ดิมวานน่ะส่งสิแล้วอยู่มื้ออื่น แม่พื้ขึ้นว่างามๆเนาะพื้เนาะขนาดว่าลกไปรอบหนึงเลยได้อพี่น้องโอ้ มาแดดแท้ แน่พี่น้องตะเว้นอยู่บ่ายโมงปลายแล้วเนี่ย ประมาณบ่ายสองเนาะพอดีมาหอดหน้ากัน คือเดี๋ยวฝนสิตกไงตอนนี้นะ ทั้งฟ้า ท้องฟ้าลิปริตแปรปรวนทันใด อังกอร์ ตะกี้เบิ่งละครอังกอร์เลยพี่น้องติดหนังอันนี้หน้าดำเนาะ หน้าดำเด้อพี่น้องหน้าปีที่แล้วหน้าว่านเอ้าปีนี้หน้าดำเอ้ามันพื้ลาย อันนี้หน้าดำเนาะ หน้าดำ เตะเตะพี่น้องเอ้ย เตะปิดโพมังงูมักแตง หน้าวานสองหายน่ะ หน้ามี พอดีเด้อพอดีหวานเลย นี่ขาวแถวให้ตะกะเด้อพี่น้องเด้อ ขาวแถวให้ตะกะจ้า ลมโวยโวย ลมแดด เด้เหมือนอันโลกหยาให้นี่แหละหยาหลายหลาย หยาหลายแฮะ ลกหยานา นี่ก็หวานปุ๋ยใส่นา พี่น้อง โอ้เขาตาแหก เขาตั้งแหกงามเด้อพี่น้อง ที่ดิมดำเจ๊กกกนะ นี่ก็ให้เทียงเนาะ ให้เทียงก็งามอยู่ ห้านี่ก็อยากมีหญ้าเด้อพี่น้อง มีหญ้าพักแวน น้ำในห้องก็บกเลยพี่น้องเนาะ เริ่มบกเริ่มแห้งแล้วมันแดด แดดแห้งเลยพี่น้อง แดดแห้งแห้ง แต่ว่าบรรยากาศแดดแต่ว่าลมอยู่เด้อพี่น้องอยู่ที่นา อันเด้พี่น้องเที่ยงนาดีมก็สิประมาณนี้แหล้วเนาะ เที่ยงบ่ได้ใหญ่มุงสังกะสีเนาะพี่น้อง มุงสังกะสี ก็มีประมาณนี้แหละ เหมาะแก่การนอนเลยค่ะ บรรยากาศเย็นๆเลยเนาะ นับตั้งแต่มื้อนั้นที่ก้าวขาออกจากบ้านมา จากบ้านนา จากถิ่นฐานที่เคยหลับนอน ยังจำได้ในคำสอนของพ่อแม่บ่เคยลืมเลือน ทุกคำเตือนยังจำได้ตลอดเวลา คำคำนั้น คำสอนของพ่อกับแม่ ซึ้งใจแท้ เมื่อคิดขึ้นมาคาใด ในมื้อนี้ลูกจะขอสู้ซนต่อไป พี่น้องเสียงงอกลูกมาเสียงกินนี่ ถามว่าอยากฟังเพลงเต็มนะเพลงเพื่อคนข้างหลังเด้อพี่น้องเด้อ ในสองดีนี่แหละพิมพ์ว่าเพื่อคนข้างหลังภาษาลาวก็ได้ภาษาไทยก็ได้ <laughs> ตอนนี้กำลังกะสู่58,000 58,000พี่น้องใกล้สิฮอด60,000แล้ว ฝากเป็นกำลังใจให้ดีมาเด้อจ้า พี่น้องตอนนี้เราก็หว่านปุ๋ยหว่านอีหยังเหียบหอยเลยเนาะเอามาหว่านหน้าหว่านพี่น้องเอ้ย หน้าหว่านให้มันขึ้นมันเหลืองๆนะมันสิเหลืองๆ พอดีว่ามื้อนี้ก็มีเรื่องไปเอาใบตองเนาะดีมก็ห้อยต้น เฮ็ดนำอันนี้ เฮ็ดนำญาติที่ว่าเสียชีวิตเฮ็ดนำพ่อย่าแม่ย่าแหน่เฮ็ด3ต้นเนาะ แม่ก็ไปเอาใบตองช่วยเขาเจ้ามื้ออื่นก็เป็นมื้อตั้งแจกพี่น้องทำบุญเนาะแจกข้าวทำบุญเนาะ บ้านดีมเอิ้น มื้อฮื้อก็ตักบาตรนะพี่น้องคือสิบ่ได้มานาก็เลยเอามื้อนี้มาหว่านเนาะหว่านปุ๋ยหาปุ๋ยนาไกลกันนี่แหละพี่น้องรถก็จอดไว้อยู่พู้นแต่ก็หาเข้ามาได้มาทีละน้อยเนาะคันว่าสิเอามาเป็นเครื่องสอบเป็นสอบมันก็หนักเนาะพี่น้อง <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อถ้ามักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กำลังใจให้ดีมาเด้ออย่าลืมฝากฟังเพลงในเด้อพี่น้องเด้อเพื่อคนข้างหลังเด้อไปฟังกันคลิปหน้าเนาะสวัสดีบ๊ายบายเด้อทุกคน